มาอัญชลีวันทา
อัญชลีวันทา
อภิวัฒน์ครับผมมาอีกครั้งหนึ่งครับผมกับการบริหารอีกแล้วนะครับผมอ่ะเพิ่งนึกได้ว่าเคยมีหนังสั้นอีกหนึ่งเรื่องเออทำเกี่ยวกับพ่อพ่อของเราอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับว่าความรักของพ่ออะไรอย่างงี้มามาดูไหมเป็นหนังสั้นที่ทำเอาไว้ตอนปีสามนะครับผมมาดูกันว่าหนังนี้จะออกมาเป็นยังไง
อ่า ไป
วันนี้ อาจจะเป็นวันที่ใครหลายคนมีความสุข
โอ้โห
ซึ้งไหมล่ะ
แต่สำหรับผมแล้ว
โอ้ย
มันไม่ใช่เลย
จะร้องไห้ตามเฉยเลย
เฮ้ยยังไม่ทันดูเลยร้องไห้เฉย นี่ก็อวยอวยเก่ง
จริงๆไม่ได้โอยมันจริงๆมันแบบ ตึงตึงตึงอ่ะ
สวัสดีครับ อ๋อ ครับพี่ ใกล้เสร็จแล้วพี่
ทำไมหนวดเป็นงั้นอะ
งาน
เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น
เป็นสิ่งเดียวที่ผมทุ่มเทมากที่สุดในชีวิต เพราะคิดว่ามีงาน ก็มีเงิน มีเงิน ก็สุขสบาย แต่ผมนั้นลืมไปเลยว่า มีใครคนหนึ่ง ที่ไม่ต้องการไอ้เงินนี่เลย
สวัสดีครับ อ๋อ พ่อเหรอ
พ่อ จะคอยโทรมาถามผมเสมอว่าเหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้ พ่อถามผมว่า
ลูก กลับมาหาพ่อบ้างจะได้ไหม
ผมตกใจกับคำถามนี้มาก แต่ทำได้แค่เพียง ตอบส่งๆไป
ยังไม่รู้เลยพ่อ ผมบอกบอกพ่ออีกทีแล้วกันนะ แค่นี้ก่อนนะพ่องานเยอะ
อันนี้ก็พ่อใครไม่รู้นะพ่อ เป็น <laughs> รูปพ่อของเพื่อน <laughs> ไงทำแต่งงาน วันวันนะทำแต่งงานนะครับผม อารมณ์แบบว่าทำงานแล้วจนแบบลืม ลืมครอบครัว
อืม อืม
แล้วสาวเศร้าเฮียเนี่ยกลายเป็นสาวฮาไปแล้วทุกวัน
เออไม่รู้โดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ฉากนี้คือเช้าจริงนะ กลางคืนจริงเช้าจริง เป็นไง ถ่ายกันข้ามวัน
นี่ อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ผมได้เดินทางกลับบ้านไปหาพ่อ มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมานานแล้ว อยากกลับไปหาท่าน อยากกลับไปดูแลท่าน ติดเพียงแต่ว่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงไงส่งไปบอสสั่งแก้
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเขาด่า
อันนี้พี่คุยกับตัวเองนะ
งาน
เสียงพี่คุยคนเนี้ย
อ๋อเหรอ
เป็นสิ่งเดียวที่ผมปฏิเสธไม่ได้
หนูกำลังอินอยู่เลยตอนเนี้ย
ดูไปดูไปดูไป
ถึงแม้ ใจผมจะไม่อยากทำสักแค่ไหน
อือหือ
ถึงแม้ผมจะเบื่อหน่ายสักแค่ไหน ถึงแม้ร่างกายผมจะอ่อนล้าสักเพียงใด ถึงแม้ผมจะคิดถึงพ่อสักแค่ไหน ถึงแม้ ผมจะอยากเจอท่านสักแค่ไหน แต่ผมคิดอยู่ในใจเสมอว่า ผมมีเวลามากพอ สมมุติว่าคนเรามีอายุขัยที่ร่างกายสามารถทำงานได้เพียงแค่ หกสิบ ปี เราจะมีเวลาชีวิตเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียไปกับการนอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียไปกับการทำงาน สิบเปอร์เซ็นต์ เสียไปกับการเล่นโทรศัพท์มือถือ หรืออะไรอื่นๆที่ไร้สาระ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เสียไปกับอาการเมาค้างของคืนวันศุกร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสียไปกับอาการป่วย ชีวิตคุณเหลือเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะอยู่ดูแลคนที่คุณรัก
เป็นไง ไทยประกันชีวิต
เก่งอ่ะ <laughs> ใช่กันชีวิตเฉย
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เป็นไงทำงานจนแบบว่าลืมครอบครัวอะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองมีเวลามากพอนะครับแต่จริงๆแล้วก็ เราเหลือเวลาเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในชีวิตที่จะดูแลครอบครัวนะครับเพิ่มซะเพิ่มเวลาที่เปอร์เซ็นต์ของการดูแลครอบครัวให้เยอะขึ้นซะนะครับนะเพราะอาจจะมีอีกใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้ต้องการไอ้เงินมหาศาลที่เราหามาได้เลยนะค่รับขอแค่ต้องการความสุขกับเงินเล็กๆน้อยๆก็พอนะโอเคนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็คือหนังสั้นที่เคยทำไว้เมื่อตอนปีสามนะครับผมไอ้เรื่องสังเวยตอนนู้นอะทำตอนปีหนึ่งไงมันยังไม่แบบ
ใช
ยังไม่มีมุมแสงเล่นแสงอะไรพวกนี้อันนี้ก็ปีสองเรียนด้านแสงมาปีสามก็ทำหนังนี่ก็อาจจะเป็นแบบอาจจะดีดูดีขึ้นหน่อยแต่มือการถ่ายอะไรก็ยังสั่นอยู่การเขียนบทอะไรก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับประมาณนี้
อ่า เก่งแล้ว
นะ โอเคนะครับผมมีเยอะแยะเลยนะครับผมในการคุยคุยอดีตของผมนะครับอาจจะมีอะไรมาให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับผมถ้าเกิดชอบนะครับผมลองคอมเมนต์บอกดูเดี๋ยวจะหาขุดคุยมาให้ดูนะครับผมโอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ subscribe ให้กับ ao ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะครับผมสำหรับนี้ ao ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้